คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าใครไม่ชอบยังไงก็ปิดไปเลยครับแล้วไปดูคลิปอื่นโอเคขอบคุณครับ เปิดตัวมาครับกับเด็กชายพี เรียนซ้ำชั้นป.1 7 ปีก็ยังไม่ยอมก็ยังจะอยู่ครับ ต่อไปความฝันของเด็กชายคนนี้คือซื้อเรือดำน้ำและวัตถุอุปกรณ์ของเล่นนะฮะของเล่น อยู่นานแค่ไหนก็ไม่ยอมครับประชาชนถึงได้รักเขามากมายความรักมากมายจริงๆครับรักมากมายรักเขาเยอะจริงๆรักลุงฮะรักลุงเอื้อ เอื้อ ตามมาติดๆครับกับเพื่อนร่วมห้องเด็กชายพีเหมือนกันครับอยู่มา7 ปีแล้วครับอยู่มา7 ปีเหมือนกันเป็นแก๊งเดียวกันนะ มีหน้าที่บอกเวลาทั้งที่ไม่รู้ยืมนาฬิกาใครมาครับกับมีหน้าที่ตอบนักข่าวว่าไม่รู้ไม่รู้เด็กชายคนนี้พูดไม่รู้ตั้งแต่เกิดมานะฮะก็พ่อแม่ก็อยากจะเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายฮะ ก็ <laughs> กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง TPGM อีกแล้วนะฮะวันนี้นึกอะไรไม่รู้อยากเล่นเกม PS2 เว้ยก็เลยไปโหลดอีมูโหลดแล้วก็นึกขึ้นมาได้เกมหนึ่งอยากเล่นมวยปล้ำว่ะ ไม่อยากเล่นมวยปล้ำว่ะคือเกมเป็นเกมที่เราไม่เคยชนะพี่ๆหรือพวกพี่แม่งเลย เป็นเกมที่แบบว่าโดนเขายำตลอด ผมว่าหลายๆคนอาจจะนึกถึงเกมนี้และเป็นเกมมวยปล้ำที่อยู่ในหนึ่งในใจผมเลยเกมนี้มวยปล้ำ PS2 SmackDown Come Here Hear the Pain หรือเปล่าหรือ Come the Pain <laughs> โอเคไปดูกันครับ พูดถึงยุคมวยปล้ำสมัยก่อนนี่ถ้าจะเอาดังๆเลยแบบยุคที่ผมแบบดูตั้งแต่ตอนนั้นก็คือแบบ เขาเรียกอะไรปี 2001 ใช่ไหมที่จะแบบ Stone Cold ดัง The Rock ดัง Triple H ดัง Kane Undertaker Brock Lesnar Goldberg Kurt Angle อะไรที่ดังแบบช่วงนั้นดังๆ Jeff Matt Hardy tag team D-Von Bubba Ray อย่างเงี้ยเป็นช่วงยุคนี้พอดีครับที่เกมออกมาผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ายุคนั้นเขาเรียกยุค Attitude ใช่หรือเปล่าถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะผมดูแต่ยุคนั้นอะคือแบบมันเป็นยุคที่แบบว่าเอดคริสเตียนอย่างเงี้ยดูแล้วมันแบบแม่งปล้ำมันโคตรมันอะใช้อาวุธใช้อะไรตีนโคตรมันแล้วแบบ ตีนหัวแตกเลยแบบโดดมาจากมันได้สูงๆเงี้ยเป็นแบบที่แบบหาดูได้ตลอดอย่างเงี้ย มันเจ๋งมากเลยนะคือแบบถ้าใครดูทันยุคนั้นนะคือแบบ แต่ก่อนแบบ หาซื้อแผ่น DVD ก็ CD ก็หายากครับ ต้องนั่งดูทุกวันอาทิตย์ นะติงภาคเงี้ยโคตรมันนะติงภาคโคตรมันนะบอกนะ โอเคเราเล่นขวัญใจมหาชนดีกว่าครับ Rock Van Dam อันนี้ผมปลดตัวละครหมดแล้วนะ ไม่ใช่ Rock Van Dam ครับ The Rock The Rock The Rock เฮ้ยปลดตัวละครหมดหรือยังวะ ไม่มั่นใจ ยังนะยังเดี๋ยว ผมต้องโหลด save ว่ะ เดี๋ยวลองปล้ำดูสักแมตช์กันแล้วกัน The Rock เจอแต่ก่อน The Rock ต้องเจอ Stone Cold นะ เห็นไหมฮะตัวละครยุคนั้นก็ดังพวกนี้ดังหมดเลยดังทุกคนเลย Stone Cold นะวะ Stone Cold มาลองจัด ผมไม่มั่นใจว่าภาคนี้ใส่ท่าไม้ตายง่ายง่ายครับเพราะทุกภาคเนี่ยมันสามารถใส่สูกลอดไอใส่ไม้ตายลอกเลียนแบบได้หรือเปล่า แต่เห็นภาคเนี้ยคือแบบขโมยท่าไม้ตายคนอื่นได้แม่งเจ๋งมาก รู้จักไหมรู้จักไหม ศอกมหา ชน คือดูเกมเนี้ยมันออกเมื่อปี 2000 ใช่ไหมแต่ผมว่ามันแบบ ภาพมันสวยอะ เพื่อนๆอย่ามาเปรียบเทียบกับเกมแบบลองทำ Here Comes the Pain เป็นแบบฉบับ Full HD ดิ แล้วมันจะแบบภาพมันจะสวยมาก การเคลื่อนไหวตัวละครก็ค่อนข้างโอเคเลย อย่า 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 ไป ไป กด ไม่กด ไม่กด ไม่ pin ไม่กด ไม่กด อันนี้ผมเล่นในจอยนะ เล่นบน PS2 Simulator The Rock นี่โหดมาก ดูดูเดี๋ยวผมจะใส่ท่า stunner ให้ดู เฮ้ย ไอชิบหายโดน stunner ไอชิบหาย เอ้ย อย่าทำกู อย่ากด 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 โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานครับ ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นอุ้ยโดนขย้ำ Stunner เห็นไหมครับ stunner เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมเล่นกับพี่ไม่เคยชนะเลยเกมเนี้ย เล่นกับพี่ไม่เคยชนะเลย Rock Bottom ใส่ คือ ถ้ายุคสมัยก่อนเนี่ยที่ไปนั่งเล่นแต่ก่อนมันจะ เราจะบ้านเราจนนะที่แบบนั่งเล่น Play 2 Play 1 ที่ตามร้านอย่างเงี้ยดังมากแต่ก่อน PC ยังไม่ได้ลงร้านนะครับ แต่ก่อนมี Play 1 กับ Play 2 ลงร้าน คือเกมมวยปล้ำกับเกม GTA เนี่ย คือจะแบบ ยังไงอะ คือจะแบบหมดก่อนอะมวยปล้ำ GTA เกม One Piece เกม One Piece เดี๋ยวเราจะเล่นเกม One Piece เหมือนกัน อุ้ย ไอ้เชี่ย stunner โคตรมันผมบอกเลย เพราะว่ามันบางทีมันกว่าเกมมวยปล้ำสมัยนี้อีกนะ เกมสมัยก่อนเขาทำมาให้เล่นง่ายครับ ไม่ต้องมีแบบปุ่มอะไรเยอะแบบไม่ต้องกดท่าเยอะอะไรเกมสมัยนี้มันเล่นยากชิบหายมวยปล้ำสมัยเนี้ยผมไม่เป็นแฟนมวยปล้ำแบบมานานขนาดนี้เลยนะแล้วชอบดูแบบ spoil มวยปล้ำอะไรไม่ใช่ spoil มวยปล้ำ ที่แบบแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เงี้ยตามเคเบิลเดี๋ยวนี้ก็ น่าจะไม่ผิดก็ช่องอะไรนะกล่อง TBB อ่ะ มันมีมวยปล้ำอยู่ฮะ ผมยังดูกล่องอยู่เลย ตอนนี้มีน้าติงกับ ใครนะอีกคนหนึ่งผมไม่รู้จักเขาเอาน้าติงกับวัยรุ่นอีกคนหนึ่งมาพากย์ แต่มวยปล้ำก็เปลี่ยนไปตามสมัยนะครับ สมัยนี้นี่จอห์นซีนากับแรนดี้ออตันยังไม่ค่อยดังนะ ก็ดังแต่ยังไม่ค่อยดังเท่าพวกแบบ พวกเทพสมัยก่อนอย่า ไปแพ้ไปแพ้ไป แพ้ไป ไอ้เชี่ยไม่ยอม อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ย วัดกำลังกับกูไหม เออวัดกำลังกับกูไหม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย อันดับแรกก็ต้อง ถอนครับยั่วยุยั่วยุยั่วยุ มาสิมาสิมาสิ แค่นี้ก็มันได้ครับแต่ภาพมันจะเบลอๆหน่อยเนาะ หรือว่าผมต้องปรับอะไรหน่อยวะ โอ้ย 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 เฮ้ยแพ้ โอ้เกือบแพ้ไม่ยอมเหมือนกันนะ ไม่ยอมเหมือนกันมาดิ มาดิไม่ยอมเหมือนกัน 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 ไม่อุ้ย stunner กูไอสัตว์เอ้ย KO ปะเนี่ย เรียบร้อย KO บร็อกเลสเนอร์มึงนะมึง เป็น tag team นะฮะ tag team เป็น tag team tag team ป่ะดูดิ6 man tag Tornado tag Tornado tag คือไม่ต้อง tag นะฮะ ไม่ต้อง tag คือเข้ามาได้เลย normal tag นี่ เล่นใครดีฮะเล่นใครดี เล่นใครดี เคิร์ตแองเกิลเควินเนช เควินเนชดีกว่าฮะเป็นตัวนี้ที่ผมชอบครับป๋า แต่ Triple H เหรอ เดฟปาติต้าบิ๊กโชบล็อกเลสเนอร์ไม่เอาไม่เอาตัวนี้มันธรรมดาครับ ดีวอน จอร์จ ต้องสู้คนแข็งแกร่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ นี่ดีกว่าฮอริเคนดีกว่า นี่ครับมาเจอ สองตำนานครับที่ใครๆก็อยากเห็นเขานี่ครับ ผมจะไม่อ่านชื่อเขานะผมจะไม่อ่านชื่อเขาแต่เพื่อนๆดูครับผมจะไม่อ่านชื่อเขานะ <laughs> ผมจะไม่อ่านชื่อเขา เขาทิ้งจาก การเมืองท้องถิ่นนะฮะแล้วก็มาลงมวยปล้ำ มาแข่งมวยปล้ำครับฟิตเนสอย่างดีครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคนี่ ไม่ได้ปรับโกงนะตัวนี้คือนี่บอทค่อนข้างเก่งนะ Backlash ดีกว่าครับศึก ล้างแค้นดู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  ดูนะ ดูนะ คือทำเหมือนได้คือทำเหมือนได้สุดแค่นี้ลุงแถวบ้านนะลุงแถวบ้านปรับคิว ศึก Backlash 2003 นะฮะ ตอนนั้นผมยังเท่าไหร่เอง10เท่าไหร่วะ10กว่าขวบเนี่ยแหละไม่ถึง15 10กว่าขวบเนี่ยแหละ Big Daddy Diesel เย้
Stand back.
It's Hurricane
Coming through.
โคตรเท่เลย Hurricane เย้ มาดูเขาคนนี้ดีกว่าครับ มาดูเขาจะเปิดตัวยังไง เปิดตัวมาครับกับเด็กชายพี เรียนซ้ำชั้นป.1 7 ปีก็ยังไม่ยอมก็ยังจะอยู่ครับ ต่อไปความฝันของเด็กชายคนนี้คือซื้อเรือดำน้ำและวัตถุอุปกรณ์ของเล่นนะฮะของเล่น อยู่นานแค่ไหนก็ไม่ยอมครับประชาชนถึงได้รักเขามากมายความรักมากมายจริงๆครับรักมากมายรักเขาเยอะจริงๆรักลุงฮะรักลุงเอื้อ เอื้อ ตามมาติดๆครับกับเพื่อนร่วมห้องเด็กชายพีเหมือนกันครับอยู่มา7 ปีแล้วครับอยู่มา7 ปีเหมือนกันเป็นแก๊งเดียวกันนะ มีหน้าที่บอกเวลาทั้งที่ไม่รู้ยืมนาฬิกาใครมาครับกับมีหน้าที่ตอบนักข่าวว่าไม่รู้ไม่รู้เด็กชายคนนี้พูดไม่รู้ตั้งแต่เกิดมานะฮะก็พ่อแม่ก็อยากจะเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายฮะ ก็ <laughs> เอื้อ วิโอ้โห มึงโหดนักใช่ไหมครับมามึงโหดนักใช่ไหมผมจะไม่อ่านชื่อผมจะไม่อ่านชื่อศัตรูนะ ให้เพื่อนๆอ่านเอาเอง ให้เพื่อนๆอ่านเอาเองเพื่อนอ่านเอาเองกระทืบ โหดนักใช่ไหมโหดนักใช่ไหมเก่งใช่ไหมเก่งกับคนที่มีทางสู้ใช่ไหมเก่งอุ๊ย <laughs> กระทืบกรรมการ <laughs> เก่งกับคนไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยโดนทำไม่ตาย อ้าวยกไม่ขึ้นเหรอ ยกไม่ขึ้นเหรอ ยกไม่ขึ้นเหรอ เอออย่าบอกนะกูจะแพ้ โรเบกโรเบกโรเบกหนู เออ อืม อืม ตายซะมึง มึงต้อง KO มึงต้อง KO ซะอุ้ยผมน่าเอา stunner มาว่ะอย่างนี้น่าเอา เตะ ถีบนะลุกขึ้นมา เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ถีบเฮ้ยสะดือ โอ้โดนทำไม่ตายแก อย่า ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอน ต้องสั่งสอนอย่างนี้ต้องสั่งสอน ต้องสั่งสอน เดี๋ยวเอาอาวุธก่อนมึงอาวุธเยอะนะใช่ไหมมึงอาวุธนะใช่ไหมเดี๋ยว อุ้ยอย่าไปทำร้ายคู่ศัตรูสิแท็กเพื่อนแท็กเพื่อนอุ้ย มึงเข้ามาใช่ไหมเพื่อนก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว เพื่อนจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเพื่อนถือค้อน เฮ้ยมึงถือค้อนทำไม มึงถือค้อนทำไม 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 เอาค้อนมามันไม่ใช่ของเด็กเล่น อย่างมึงต้องเล่นรถถัง อย่างมึงต้องเล่นรถถังอย่างมึงอุ้ยเชี่ยไอ้สัตว์ แม่งตีตัวกูเหลืองเลย อย่างมึงต้องเล่นรถ อย่างมึงต้องเอ้ย อย่างมึงต้องเล่นรถถัง อย่างมึงต้องเล่นรถถังมึงมาเล่นค้อนทำไม อ๋อแชร์ไหมแชร์ไหมแบ่งปันอะรู้จักไหม แบ่งปันอุ้ย โอ้ยค้อนแม่งไกลกว่า <laughs> เอ้ยไปทำกรรมการทำไมชอบใช่ไหมทำคนไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ ชอบใช่ไหมทำคนที่มีทางสู้เนี่ย ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมเอาเข่าไหม โอ้เพลงแม่งมัน ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหมดเวลานอนแล้วมึงไปนอนที่บ้านเดี๋ยวนี้ฮะ ทำไมไม่อยู่บ้าน ทำไมไม่อยู่บ้านทำไมไม่อยู่บ้านทำไมไม่อยู่บ้าน ทำไมไม่อยู่บ้าน ผมหล่อนิดนึงเย้ จะตีให้แม่งตาย ทำไมไม่อยู่บ้านลุง ทำไมไม่อยู่บ้าน ลุกขึ้นมา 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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นอุ้ยเชี่ยมึงยักกันนี่ อุ้ยตีกรรมการทำไม มึงตีกรรมการทำไม ตีกรรมการทำไมอุ้ยสัตว์ ตีกรรมการทำไม ตีกรรมการทำไม เย่ ตีกรรมการทำไม ตีกรรมการทำไมตีกรรมการทำไม ตีกรรมการทำไม หัวอุ้ยสัตว์ อุ้ย เฟี้ยงเหรอแค่นี้เฟี้ยงเหรอแท็กเพื่อน แท็กเพื่อนอุ้ยสัตว์ เฮอริเคนตีมัน ฮีโร่ฮีโร่ หัวแตกไปเนี่ยฮะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา นวดนวดท่านผู้นำ นวดท่านผู้นำ นวดท่านผู้นำ อ๋อท่านผู้นำมาลุกขึ้นมา โยนทิ้งโยนทิ้ง ท่านผู้นำถึกจัง ทำไมท่านผู้นำถึกจัง ท่านผู้นำไม่ยอมแพ้เหรอ ยอมแพ้เถอะครับผมขอร้องยอมแพ้เถอะ ยอมแพ้เถอะ ยอมเถอะ ยอมเถอะยอมเถอะยอม ยอม ยอมยอม ยอม ยอม ผมเหนื่อยจะพูดกับท่านแล้วนะผมเหนื่อยจะพูดแล้วนะท่านผู้นำฮะ อุ้ย เฮ้ยแพ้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  เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยท่านผู้นำโคตรโหดเลยสัส